ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์ บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมจะบอกแฟนรายการว่า เราคุยกันเรื่องอุทยานมัจฉาปักษานิเวศ ท่านลองไปมีบ่อน้ำที่บ้านนะ แล้วก็มีศาลาเล็กๆแล้วก็มีเก้าอี้ เก้าอี้พับ เก้าอี้ชายหาดสักตัวหนึ่งนะครับทีนี้ตัวไม่กี่ร้อยหรอกสองสามร้อย นะเสร็จแล้วก็ มีอาหารปลาอยู่ที่ศาลา แล้วก็โปรยอาหารให้ หรือจะมีบ่อเลี้ยงแหนเอากระชังมาขึงแล้วก็เอาแหนมาใส่ นะพอมันขึ้นเยอะๆเราก็ตัก แหนเนี่ยนะฮะแล้วก็ให้กับปลาในบ่อเวลาปลามันขึ้นมากินเนี่ยเราจะรู้สึกมันมีเพื่อน และผมเลี้ยงปลาที่บ้านเนี่ยผมไม่เคยจับมากินนะครับ นะเมื่อไหร่น้ำท่วมมันไหลออกนอกบ้านไปก็ไปก็ปล่อยเขา นะเดี๋ยวนี้หน้าบ้านมีบ่อสาธารณะคนก็มาตกปลากันเต็มไอ้คนมาตกปลาเนี่ยไม่เบื่อเลยครับไอ้ที่เบื่อมากๆก็คือว่า มันชอบมาทิ้งขยะ นะทั้งกล่องข้าวเศษพลาสติกถุงขนมอะไรเงี้ย ผมก็ต้องไปตามเก็บขยะหน้าสวนเพราะผมกับขยะนี่ บอกตรงๆว่าเห็นขยะแล้วมันขยะแขยง นะแล้วชาวบ้านเราจะชอบทิ้งขยะ นะบางทีกินกาแฟกาแฟขับมอเตอร์ไซค์ด้วยโยนทิ้งข้างทางอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะซึ่ง ต้องปลูกฝังนิสัยเรื่องนี้กันใหม่นะอ่าอันนี้ก็เป็นอุทยานมัจฉาว่าสุขใดไหนจะเท่า เห็นปลาในบ้านของเราเนี่ยมันมาแหวกว่าย แต่ไม่ได้มองด้วยสายตาว่าโอ้โห น่ากินท่าล่ะนะผม เลี้ยงปลาเพื่อการบันเทิงชีวิตนะชายบ่อมีอะไรครับมีห่านครับ แม่เวลาปลามันว่ายแล้วห่านเนี่ยนะฮะมันก็ มาแหวกว่ายอยู่ที่ในบ่อน้ำเนี่ย มันเพลินดีครับ นะอันนี้ก็เป็นความสุขของชีวิต ที่คุณจะไปหาซื้อที่ไหนได้ล่ะ ทีนี้ ตรงตอนที่เราขุดบ่อเนี่ย พอเราขุดบ่อใช่ไหมครับเราก็ต้องมีดินขึ้นมา ปรับพื้นที่ นะและตรงนี้แหละ ที่ผมจะเรียกว่าปักษานิเวศ ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ เข้าประตูกำแพงแสนนะเข้ามาปั๊บ ซ้ายมือมีบ่อแล้วก็จะมีป่าสมัยก่อน เป็นป่ายูคาลิปตัส ยูคาลิปตัส ในสมัยอดีตเนี่ยที่เนี่ย จะเป็นดงแรกๆเมื่อตอนเราเริ่มเอายูคาลิปตัสเข้ามาใหม่ๆ แล้วไม้ยูคาลิปตัสที่คนเขารังเกียจรังงอนเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนก็มียักษ์ใหญ่ในวงการเขาค้ากระดาษ เขาก็ไม่อยากให้คนอื่นมาค้าเยื่อกระดาษแข่ง แล้วเราก็กลัวชาวบ้าน มีที่ดินดีๆน้ำดีๆ ไปปลูกยูคาลิปตัสกันหมด แล้วมันไม่ต้องการดูแลมาก นะแล้วมันก็จะเสียพื้นที่ ใช้พื้นที่ไม่คุ้ม แต่ ปลูกไว้บ้างดีครับบ้านผมเนี่ยไม่ว่าบ้านไหนต้องมีไม้ยูคาลิปตัส ปลูกไว้เป็นอะไรครับเป็นไม้ใช้สอยแต่ปัจจุบันมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ย้าย ไม้ยูคาลิปตัสไปปลูกอีกโซนหนึ่งและเดิมนั้นปลูกไว้สิบแถวต่อมาเขา ขุดเอาเขาเจาะถนนตรงกลาง เดี๋ยวนี้เป็นอุโมงค์ยูคาลิปตัสสวยมากนะใครจะมาเที่ยวก็เชิญ นะฮะทีนี้ไอ้ดงเก่าเขาต้องรื้อเพราะว่ามันเป็นยูคาลิปตัสที่มีอายุเยอะมาก การแตกหน่อแตกต้นเริ่มไม่สมบูรณ์แล้วนะครับในปัจจุบันพื้นที่ตรงนั้นทางมหาวิทยาลัย เขาก็ปลูกต้นไม้ใหญ่ มีมเหสักมีอะไรต่ออะไรหลายต้นครับ ปลูกเป็นป่า และทำเป็นโครงการ ชื่อโครงการว่าโครงการมหาวิทยาลัยสีเขียวเชิงนิเวศ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรก ในประเทศไทย ที่ได้รับการรับรอง จากองค์การบริหาร จัดการ แก๊สเรือนกระจก ที่ย่อว่าอบท ภายใต้โครงการลดแก๊สเรือนกระจก ภาคสมัครใจ ตามมาตรฐานของประเทศไทย เป็นประเภทโครงการป่าไม้และพื้นที่สีเขียว อันนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อจะช่วยกันลดแก๊สเรือนกระจก นะฮะ แต่อันนี้ที่บอกว่าเป็นภาคสมัครใจตามกฎมาตรฐานของประเทศไทยนั้นก็หมายความว่า เอ่อ เขาไม่ได้ปลูกแล้ว มาเรียกร้อง เอ่อ เรื่องของคาร์บอนเครดิตอะไรต่ออะไร เขาไม่ได้เคลมแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ ปลูกไว้เป็นป่า เมื่อเข้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาเลี้ยวจะเข้าหมู่บ้านอาจารย์ ก็จะเห็นบ่อน้ำ แล้วก็จะเห็นป่า แต่ตรงนี้ก็เป็นป่าไม้ทั่วไป ถ้าเราแทรก สมมติถ้าที่บ้านท่านไปปลูกต้นไม้ที่ เลี้ยงนก นกชอบมากิน นะฮะ ตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ผมชอบปลูกทุกบ้านต้องมี คืออะไร ต้นตะขบ ผมปลูกต้นตะขบครับ แต่ว่า ไอ้นกที่ชอบมากินลูกตะขบเนี่ย บางทีเขียวๆมันก็ยังกิน แต่ถ้าลูกออกแดงมันจะอร่อยมากนะฮะ ก็คือนกประหลอดครับ ไอ้นกประหลอดนี่ สมัยผมอยู่บ้านที่ศรีประจันหน้าบ้านผม มีซุ้ม กระดังงาจีน นะฮะ กลางคืนเนี่ย ไอ้นกประหลอดมันนอนอยู่ ผมก็เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย มันก็ไม่ มันก็ไม่ ไม่ตกอกตกใจอะไร เพราะอะไร เพราะนกมันก็เรียนรู้นิสัย แล้วพูดถึงนกเนี่ยนะ สมัยทิดบ้วนบางมาที่ฟันยังดีอยู่ นะ ยังผิวปากได้สะดวกสบายเนี่ย นะ ผมก็ผิวปากคุยกับนก นะ ไม่ว่านกกระเหว่าที่ร้องโกวูโกวูนะ แล้วก็มีนกกระแวนหางบ่วง ที่มัน อ่า เรียกว่า เลียนเสียงได้หลายเสียง บางครั้งเอ๊ะทำไมแมวทำไมไปปีนอยู่บนต้นไม้ มันก็ร้องเมียวเมียว จริงๆครับงั้นไปดูเสียงนก มันเลียนเสียงได้หลายอย่างครับ แล้วก็ถ้าตรงบ่อน้ำมีบ่อ นะ แล้วก็มีหอย พวกหอยเชอรี่ หอยต่างๆเนี่ย มันก็จะมีนกกระปูด ไอ้ที่เขาร้องเพลงว่า นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายแล้วน้ำแห้งหอยไม่มีชีวิต นะ นกกระปูดมันก็ตายสิครับ ไม่มีกิน นะ อ่า ก็จะมีนกกระปูด ซึ่งไม่ค่อย ไม่ค่อยบินอ่ะ ส่วนมากจะวิ่งตัวสีแดงๆนะครับ อ่า ออกน้ำตาลแดง เนี่ย ก็คือเหล่าบรรดานก เพราะฉะนั้นที่สวนบ้านผมเนี่ย นกเยอะครับ นกมีหลากหลายชนิด นกอยู่สูง นะ อยู่ เพราะว่าบ้านผมมีป่า อ่า เขาเรียกว่า ป่า อ่ากฐินเทพา และยูคาลิปตัสอยู่ชายสวน ปลูกป่าเพื่อ ในหลวงรัชกาลที่เก้าตั้งแต่สมัยนั้นนะครับ ก็นั่นนกระดับสูง แต่ถ้านก กินพืชอย่าง นก ประหลอดอย่างเงี้ยนะฮะหรือจะมีนกอีกหลากหลายชนิด ที่บ้านที่หลังมหาวิทยาลัยเนี่ย นะ ก็จะมีต้นไม้เยอะแต่สมัยก่อนไม่มีเดี๋ยวนี้ไปดูบ้านผมเป็นป่าละ แล้วก็ จะมีนกตัวเล็กๆคือนกกระจิบ นะ นกกระจิบ นะเวลามันมา ที่บ้านเนี่ย มันก็จะมาเกาะที่ไอ้หูช้าง หูช้างก็คือกระจก ข้างรถ แล้วมันก็จะมาส่องกระจก เอียงซ้ายเอียงขวาดูมันดูตัวเองว่าแม่มันสวยเหลือเกินอะไรนะ เออก็อยู่กับธรรมชาติครับพี่น้องครับ นะอยู่กับธรรมชาติ แต่ว่า อันนี้ท่านถ้าเผื่อท่านจะทำปักษานิเวศ ท่านก็ปลูกต้นไม้ใหญ่ปลูกป่า แล้วก็แทรก ด้วยต้นไม้ที่เป็นอาหารของนก และประกอบกับในน้ำเพราะมันเป็นอุทยานมัจฉาปักษานิเวศ ในบางครั้ง ก็จะมีนกน้ำ นะฮะอย่างนกกาน้ำเนี่ย นะบางครั้งนกหนีหนาวหนีหนาวมาจากไซบีเรียก็มา อย่างนี้ ก็จะเป็นแรงดึงดูดแต่ ต้องรักษาสมดุลนะครับ ที่ว่าให้รักษาสมดุลเนี่ย ก็เพราะว่า บางครั้งเนี่ยมันมีครับ บางแห่งเนี่ยที่ปล่อยไว้เป็นป่าๆมันจะมีพวกนกปากห่าง นกกระยางอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ มาเยอะมากเลย แล้วมาอยู่จนกระทั่ง มันถ่ายอุจจาระเนี่ยเหม็นมากเหมือนครั้งหนึ่งที่ท่าเสด็จสุพรรณบุรีเนี่ยก็เคยมี อย่างนี้ก็เรียกว่ามันเกินจำนวนไปบ้านผม ดง กฐินเทพา สมัยหนึ่งที่มีไข้หวัดนกระบาดตอนนั้นนกก็เยอะมาก และมันก็เริ่มโชยกลิ่นอันนี้ก็ต้องรักษาสมดุลเอาไว้ให้ดี นะก็เชิญชวนท่านไปทำนะเพราะว่าชื่อนี้ผมไม่สงวนครับ นะผมเคยจะใช้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนแต่เขาไม่ได้ตั้งชื่อแบบนั้น ก็เขาก็ไม่เอานะชื่อนี้เพราะฉะนั้นท่านก็เอาไปทำนะว่า อุทยานมัจฉาปักษานิเวศและถ้าใครทำนะอ่าเราก็ไปเลี้ยงปลาไปพายเรือในบ่อไอ้ตรงป่าเราก็มีกล้องส่องทางไกลตั้งไว้แล้วก็ให้คนเนี่ยไปส่องดูนกพร้อมกันนั้นก็ขายคู่มือนะนกในประเทศไทยหรือจะเป็นอ่า อุทยานปลาว่ามันมีปลาอะไรบ้าง ก็ซื้อไว้ดูว่ามันเป็นปลาชนิดไหนอะไร ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ทำเป็นร้านอาหารทำเป็นคาเฟ่อะไรต่ออะไรได้ รองรับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับ ลูกค้าระดับสูงคือลูกค้าฝรั่ง เพราะว่าคนยุโรปนั้นก็จะ นิยมเรื่องของความเป็นธรรมชาติมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้ากิจการดีอีกหน่อยเราปลูกบ้านชายบ่อชายป่าให้คนมานอนพัก เก็บค่าเช่าค่าพักกลางคืนได้อีกต่างหาก และนี่คือการเกษตรกับการท่องเที่ยว สร้างอุทยานมัจฉาปักษานิเวศนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐม เจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับ ก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดี ก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับ เป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์ แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร